เลขปีเกิดกับเลขฝาโลงตรงกันเป๊ะคอหวยหูผึ่งตาลุกวาวแห่ซื้อเลขเด็ดโรเบิร์ต สายควันเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากตลกชื่อดังนะคะโรเบิร์ต สายควันนะคะได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ ในวัยห้าสิบสี่ปีนะคะ โดยศพของโรเบิร์ต สายควันนะคะหรือนายไพฑูรย์ พุ่มรัตน์นะคะศิลปินตลกหนุ่มชื่อดังนะคะ ได้มีการสวดอภิธรรมศพณศาลาหนึ่งวัดสุทธิสะอาดนิมิตใหม่ โดยจะมีการฌาปนกิจวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะคะ ซึ่งว่ากันว่านะคะในการสวดอภิธรรมของโรเบิร์ต สายควันนะคะ มีเรื่องเล่าที่ ชวนขนลุกหลายเรื่องนะคะ ดาราตลกหลายๆคนนะคะได้เจอเหตุการณ์ที่แปลกๆกับตัว หลายคนเลยนะคะที่เคยร่วมงานกับคุณโรเบิร์ต สายควันนะคะ โดยล่าสุดนะคะคุณบอลเชิญยิ้มนะคะพร้อมเหน่งเชิญยิ้มนะคะได้ไลฟ์เฟซบุ๊กเพื่อขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานศพของ โรเบิร์ต สายควันนะคะซึ่ง ภายในงานสวดอภิธรรมนะคะมีดาราตลกมาร่วมงานกันจำนวนมากนะคะ โดยคุณบอลเชิญยิ้มนะคะได้ไลฟ์สดโดย ระบุว่าคนที่ดูไลฟ์ หกหมื่นสี่พัน กว่าคนเอาแบบนี้ละกันนะผมอยากให้ทุกคนมีโชคถ้าพี่เบิร์ดให้โชคคุณช่วยทำบุญให้เขาด้วย เอ่ยชื่อว่านายไพฑูรย์ พุ่มรัตน์ฝาบ้านของเขาผมไม่ขอใช้คำว่าฝาโลงนะ ฝาบ้านของเขาที่นอนอยู่ตอนนี้เลขคือศูนย์แปดครับ แล้วพศที่เขาเกิดคือพศสองพันห้าร้อยแปดถ้าถูกผมกราบวิงวอนทำบุญให้เขาด้วยนะครับนี่นะคะที่คุณบอลเขาไลฟ์สดนะคะ มีรายละเอียดประมาณนี้นะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปนะคะ ปรากฏว่ามีแฟนคลับเข้ามาแสดงข้อความไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หลายคนนะคะบอกว่า จะไปซื้อและสัญญาว่าจะทำบุญให้อย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าจะถูกหวยหรือไม่ถูกหวยก็ตามนะคะ สำหรับ คุณโรเบิร์ต สายควันนะคะเกิดวันที่เจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยแปดนะคะ อายุห้าสิบสี่ปีนะคะเลขฝาบ้านหรือเลขฝาโลงศูนย์แปดนะคะ เสียชีวิตวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะเลขทะเบียนรถของคุณโรเบิร์ต สายควันคือ หนึ่งศูนย์แปดเก้านะคะ โดยว่ากันว่านะคะเลขฝาโลงหรือเลขฝาบ้านที่คุณบอลเขาเรียกนี้นะคะกับเลขปีเกิดนี่ ตรงกันเป๊ะเลยนะคะคือศูนย์แปดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หลังจากไลฟ์สดของคุณบอลเชิญยิ้มที่เผยแพร่ออกไปนะคะ แล้วก็ ก็เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นกับเพื่อนตลกหลายคนที่ใกล้ชิดกับคุณโรเบิร์ต สายควันนะคะ ทำให้ ตัวเลขดังกล่าวที่คุณบอลเขาบอกไปนะคะ เกลี้ยงแผงนะคะ แผงลอตเตอรี่นี่ หาไม่เจอแล้วนะคะ เพราะใครๆก็ถามหาเลขคุณโรเบิร์ต สายควันนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลายๆคนนะคะ บรรดาเซียนหวยคอหวยทั้งหลายแหล่ตามหาตัวเลขดังกล่าวกันจ้าละวันเลยนะคะ เพราะเชื่อว่า คุณโรเบิร์ต สายควันจะให้โชคกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ